มันได้ปะเนี่ย ผู้ใดว่าถ่าย มันถ่ายหยัง
เอาเก็บ เก็บ เก็บ
เบิ่ง เบิ่ง อันว่าหันบักใหญ่ ป๊าด ไข่มัน มึงพุ่นน่ะ ป๊าด ใหญ่คักแท้ ได้สองอันแล้ว มึง อันนี้แตกใหญ่ๆ แตกบักใหญ่เลย มึง ไข่มันน่ะ เบิ่ง ลุ้นไข่มันมึง พุ่นน่ะ เห็นแล้ว
โอ้ย อันนั้นไข่น้อยๆ นะ
คือน้อยแท้วะ
มันหอมก็เกิด
เอาโลดเนาะ
เอาโลด มันบ่ทันคนอื่นดอกค่ะเนาะ สิปล่อยไว้
เบิ่งแค่นี้ ป๊าด
มันเป็นเห็ดสาธารณะพี่น้อง
อีกอะ
ปล่อยไว้ก็บ่ยัง
ป๊าด พุ่นน่ะ ป๊าด อันนี้แฮงใหญ่คักน่ะ พุ่นน่ะ ป๊าด สะออน ไข่เห็ด อันนี้
ถมไว้ ถมไว้
เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ นี่ อีกอันหนึ่ง นี่ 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 เห็นไหม เห็นไหมนี่ นี่ นี่น้อยวะ นี่หนึ่ง แม่ บักใหญ่เลยวะ สะออนน่ะ อ่อนพร้อมเนี่ยนี่ นี่ อันนี้ อันนี้ บัดที่นี่ นี่เบิดแล้ว เอ้ย มีฮอดดวง ดินแนวๆ อยู่ อันใหม่ออกบ่นี่ มึงรุ่นอันนี้ รุ่นควายนี่นะ อุ้ยตาย คือว่าเห็นเอา แม่
โอ้ย มันอ่อน
สัวแตกเลยอะ มือหลาวแฮงเลย นี่ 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 มึง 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 ป๊าด ไข่บักใหญ่อะ พุ่นน่ะ ป๊าด สะออน เออ ง่ายคัก เห็ดเผาะ เห็ดเผาะเกียบ
อันนี้ถ้าจ่งไว้อีกมื้อหนึ่งเนี่ย โอ้ย ไข่ส่ำกำปั้นพุ้นล่ะ
ยังอ่อนอยู่ดินี่ ก็อ่อนคัก ตรงนี้ ใส่ เบิดไปทางนี่ ตรงนี้อีก เบิดว่ะ เบิดแล้ว สะโพกเพิ่นขัวเอา ป๊าด นี่ทางนี้เนี่ย เอา ดีดออกติ นวลติ อันนั้นมั้ง
มีอีกติ มาพี่